สวัสดีค่ะจะเจอกับมาดามริชเหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องมาดามริชนะคะและวันนี้มาดามมากับเกม Spirited Wonder โอ้เธอสาว ปกติกับผู้ภาษาไทยค่ะ วันนี้มาภาษาอังกฤษซะหน่อย <laughs> สิ่งมหัศจรรย์ที่มีชีวิตชีวาค่ะ วันนี้มาถล่มผีญี่ปุ่นกันแบบเน้นๆค่ะ ใครที่เคยเล่นเกมนี้แล้วจะรู้ว่ากับป่าแตกดีไม่ไหวนะคะ วันนี้มาซ้ำซะหน่อยนะคะ มีทุนเหลือๆมากันอีกแล้วยกยอดมาเลยค่ะ มันไม่ทันจะได้ถอนเธอ มาออกสตาร์ท bet บาทกันก่อนดีกว่านะคะ เปิดเทอร์โบด้วย เป็นการลองเชิงว่านี้เขามาหรือเปล่าเห็นปะเปิดมาปุ๊บกระปาแตกปั๊บทันทีเลยอะเห็นปะ แตกง่ายแตกจริง เฮ้ย เอาแล้วแม่เอาแล้ว เฮ้ยสวยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยมากกว่าซานแล้วก็หายไปเลย <laughs> คำเตือนนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยไม่ควรเล่นตามมาดามนะ ดูมาดามเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โอ้โห แม่เจ้า scatter แตกปะเนี่ย เฮ้ย
血を欲し
เฮ้ย10ไหลว่า แตกต่อปะเนี่ย กล่องสุ่มของเราคืออะไรจ้าเอาไม่แตกหรอ โห1 บาทไปไวเหมือนโกหกมาก <laughs> ขออัพหน่อยละกันนะคะ เป็น bet 2 บาทแล้วกันเนาะ อุ้ยมันไวมากแกเมื่อกี้ เหมือนไม่ทันได้เกิดอะไรขึ้นเลย เราปิดเทอร์โบไหม ไปไวมาก โห เอาจริงปะเนี่ยแก นิ่งเกิน เฮ้ยเฮ้ย
これが見たかったの？
โอ้ยโอ้ยสาว เหมือนจะเข้าแต่ไม่เข้าเลยอะทำไมนิ่งจัดขนาดนั้นน่ะ วันนี้ผีไม่มาเหรอ โอ้ นิ่งจังเลยอะ พี่เกมก็ไม่เข้า แตกนอกก็ไม่แตก โอ้ยเธอ ขนหัวลุกแล้วเนี่ย เหลือ900บ้าบอ จริงเปล่า เฮ้ย โอ้โห1 บาท แตกเบามาก โอ้ย จริงวะเนี่ย
いい度胸だな。
โอ้ย <laughs> จะร้องไห้แล้วอ่ะ วันนี้ผีไม่มาเลย ไม่ได้เลยอ่ะวันนี้ สามารถพูดได้เลยว่าแบบ อีหยังว้ามาก โฮ้ยเธอขอเบ็ด5 บาทดีกว่าไม่ไหวแล้ว มันต้องเสี่ยงดวงแล้วจังหวะเนี้ยเสี่ยงไหมมันก็คงต้องเสี่ยงแหละใช่ไหม จะมาโบโบเบ้เบ้ไม่ได้แล้วนะ อุ๊ยคือมันนิ่งจัดเลย เอาแล้วเบ็ด5 บาทก็ไม่เข้าสาว โอ้ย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  ยังไง9แตกไม่ถึงบาทด้วยอะผีญี่ปุ่นมาแล้วแม่ โอ้โห90 บาท นานทีพี่หนเข้านะจังหวะนี้ ได้อยู่ ชื่นใจหน่อยเมื่อกี้แบบ แม่จะวีนแล้ว เมื่อกี้คือแม่จะวีนแล้วนะก้อนโตๆรอบนี้142 บาทโอ้ย โล่งใจหน่อย เมื่อกี้น่ากลัวเกินน่ากลัวไม่ไหว เสี่ยววาบเลยสาว มันนิ่งแล้วว่ะอัปเดตปะ10 บาทสิรออะไร เราจะมาอยู่จมปลักไม่ได้เราต้องไปเรื่อย <laughs> เฮ้ย โอ้ยเสียวอ่ะมันทำไมมันนิ่งจังเลยอ่ะ
これが見たかったの？
อ่ะมาละ6 บาท เฮ้ยมีสิทธิ์นะเนี่ยตัวแพงเลย360อ่ะสวยมากสาว จังหวะนี้ต้องได้ต้องโดนแล้วปะต้อง super mega แล้วปะโอ้โหไม่ถึงอ่ะ <laughs> ได้ถึง mega นะบุญวาสนาส่งจังหวะนี้366 บาท เฮ้ย เอาไงจังหวะนี้ แกจะนิ่งไปได้อีกนานแค่ไหนอ่ะ ฉันก็กลัวแล้วนะกลัวใจเหลือเกิน มาเหอะ มาเหอะสักที เข้าสักทีเถอะ ลุ้นไม่ไหว โอ้โหจิ้งจอกมาแล้วแม่ สุดๆไปเลยครับ โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยสิจ้าเหลืออะไรจังหวะนี้ เลิศมากปังมากไม่ไหวแม่376ของจริง เฮ้ยฟรีเหรออย่าบอกว่ารอบนี้ฟรีเกมเข้าแบบปัวๆนะ ไม่เข้า ไม่ไปไม่มา ไม่เลิศไม่ปังจังหวะนี้ เราเป็นคนโมโหง่ายเหมือนกันนะ หงุดหงิดง่ายนะเนี่ยพอมันไม่มาเราก็แบบ ใส่เบ็ดเพิ่มค่ะ20 บาทไปเลย ขอ20 บาทสัก30 หมุนละกันนะ ลองให้รู้ไม่มาก็พักก่อน ไปเล่นเกมใหม่นะคะ รีบยกย้ายมาแล้วผีญี่ปุ่นจังหวะนี้มีวายด้วยแตกสวยสิจ้าเอไหลเปล่า ให้มันได้อย่างนี้หน่อยเมื่อกี้คือลุ้นมากนะคะ ว่าจะมาไม่มา เรียบร้อยก้อนโตๆ431 บาทเธอ สุดปังสุดพลังมากจังหวะนี้ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะเจไหลแล้วนะ มีต่อด้วยที่เค โอ้โห มีเจก็ต้องมีเคสิคะจังหวะนี้มันได้มากแม่ scatter ไม่ต้องมายั่วฉันเลยฉันเห็นหลายรอบแล้วไม่มาสักที
私はずっとここにいるよ。
โอ้ เธอจ๋าจะหวานเจี๊ยบหรือเปล่ารอบนี้หวานเจี๊ยบไหมจ๋า เห็นไหมมันไม่มาจริงด้วย มันชอบมายั่วๆเรายั่วๆบดๆแล้วก็ไป <laughs> เฮ้ย bet 20ก็ไม่เกิดนะเธอ เสี่ยววาบด้วยจังหวะเนี้ยแบบไม่มาเลยอะ นิ่งไปแล้วนะ ใครที่หวังไว้ก็วันนี้น้องไม่ work อะ หรือว่า work อยู่เธอไม่ได้เปี้ยงปังมากละกันมาแบบเบาๆกรุบกริบ หาข้าวค่าขนมก็ว่ากันไปจังหวะเนี้ย อาลุ้นกล่องสุ่มหน่อยดีกว่า โอ้300 กว่านะเธอ
私は。
โอ้โห เรียบร้อย396 บาท อีกนิดหน่อยแล้วกัน เหลือสัก10 หมุนแล้วพอแล้วหมดอารมณ์ไปเล่นเกมอื่นดีกว่า ถ้าจะให้ bet เพิ่มก็ไม่กล้าแล้วแก 2,000 เองอะ bet 20เนี่ยก็ ลดแล้วนะ bet 20นี่คือเวอร์แล้วนะอ่ะพอ ใส่ๆพอเท่านี้พอโอเคค่ะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามริชอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาดามกันด้วยแล้วกันนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเนาะวันนี้มาดามขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ